แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอาจยอมขาดทุนมหาศาลเพื่อปล่อยตัวกองหน้าดาวรุ่งราสมุส ฮอยลุนด์ก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ หลังการปิดดีลคว้าตัวเบนจามินเซสโกเข้ามาเป็นกองหน้าหลักในแผนของโค้ชรูเบน อโมริมทำให้แมนยูพร้อมพิจารณาขายราสมุส ฮอยลุนด์ที่เพิ่งดึงมาจากอตาลันตาด้วยค่าตัวสูงถึง เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ตามรายงานล่าสุด ปีศาจแดงอาจต้องยอมปล่อยเพียง สามสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น นั่นหมายความว่าพวกเขาจะต้องขาดทุนกว่า สี่สิบสอง ล้านปอนด์เพื่อปรับสมดุลทางการเงินและหลีกเลี่ยงปัญหา พี เอส อาร์ ในตลาดซื้อขายรอบนี้ แม้ฮอยลุนจะถูกคาดหวังให้เป็นกองหน้าตัวความหวัง แต่ฤดูกาลที่ผ่านมาเขาทำได้เพียง สี่ ประตูจาก สามสิบสอง นัดพรีเมียร์ลีก รวมทุกรายการยิงได้เพียง สิบ ประตูจาก ห้าสิบสอง นัด จุดเด่นของฮอยลุนคือความสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร ความเร็ว พลังการเล่นลูกกลางอากาศ แต่ปัญหาหลักคือการจบสกอร์ไม่คม การเคลื่อนที่ยังขาดความสอดประสานกับแผงกลาง และมักถูกกองหลังทีมใหญ่หยุดได้ง่ายทำให้ไม่สามารถแบกภาระกองหน้าหลักของทีมได้เต็มที่ แม้ในพรีซีซั่นล่าสุดเขาจะยิงได้ในเกมชนะบอร์นมัธ สี่ต่อหนึ่ง แต่โค้ชมองว่าฟอร์มของเขายังไม่คงเส้นคงวา และการเข้ามาของเซสโก้ทำให้ตำแหน่งศูนย์หน้าหลักตกเป็นรองทันที คุณคิดว่าแมนยูควรให้โอกาสเขาพิสูจน์ตัวเองต่อ หรือควรขายเพื่อตัดขาดทุนทันที คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย